ขออนุญาตพูดถึงถามเรื่องข่าวดีเลยนะคะ
ร่วมยินดีกันเลย
ร่วมยินดีกันเลย
ขอบคุณมาก
ครับ
ขอบคุณมากๆเลยค่ะ
คนที่สอง
คนที่สองแล้วค่ะ
อันนี้สินแสยังไม่ให้บอก
อ๋อ
เราก็ถือเลยถือ
ใช่ครับใช่
จริง
อะไรครับ
สมการ
จริงๆสมมากเพราะรอมานานมากครับใช่ครับ
กี่กี่กี่ปีนะครับ
ที่เรา
ก็ตอนนี้กวินสามขวบครึ่งครับใช่ครับ
สามปีกว่า
ใช่ครับ
ข่าวดีนี้เราทราบนานหรือยังคะ
ก็สักพักหนึ่งครับสักพักหนึ่งครับ
คุณแม่ล่ะครับคุณแม่
คุณแม่ตื่นเต้นมากหมายถึงริต้ารู้สึกตื่นเต้นมากๆคือลุ้นมากก็ไม่รู้ว่าเขาจะมาไหมจะมาได้หรือเปล่าอะไรเงี้ยหรือว่ากวินจะได้มีน้องหรือเปล่าก็เหมือนลุ้นเหมือนผู้หญิงทั่วไปลุ้นเลยอะค่ะแล้วก็รู้สึกโชคดีมากที่ที่เขามา
ที่ผ่านมาความพยายามของเราค่ะเราแบบทุกวิธีการเลยใช่ไหมอ่า
ก็ทุกวิธี
งัดมาให้หมด
ก็ทางทางโลกและทางธรรม
เอาทุกเอาทุก
ไม่ได้ไปไม่ได้ไปไม่ได้ไปบนอะไรแต่ก็คือไหว้พระขออะไรเงี้ยใช่ครับใช่ครับ
ก็จัดการแบบทุกรูปแบบว่าขอไปแล้วทำธรรมชาติแล้วก็
ใช่ครับใช่
ถาม moment พี่กรณ์ตอนรู้ตอนรู้ว่าจะอุ๊ย
ยังไงบ้าง
ตอนนั้นเป็นไงบ้าง
ก็ดีใจก็ดีใจนะแต่ว่าก็คือแบบว่าต้อง
ดีใจน้ำตาไหลเลยดีกว่าเอาความจริงคือร้องไห้ออกมาเลยแล้วก็แบบคือกอดกันร้องไห้เลยว่าโอ๊ยดีใจมากๆ
อย่างวันที่ไปฟังผลคิดไหมคะวันนี้นะวันรอบนี้น่าจะสำเร็จแล้ว
ก็ลุ้นมากๆ
ใช่ครับ
ค่ะ
อันนี้ขออนุญาตถามนะคะเป็น
มีมีอาการแพ้ไหมคะ
ริต้าก็มีค่ะมีมีบ้างค่ะแต่ว่าก็ไม่ได้ไม่ได้มากอะค่ะก็มีแต่ว่าไม่ถึงขั้นแบบอ้วกอะไรอย่างเงี้ยค่ะมีมึนหัวเวียนหัวแล้วก็เพลีย
แต่คนที่แพ้คือผมเอง
เป็นยังไง
กินกินเยอะมากหิวตลอดเวลาอะไรเงี้ยครับแล้วก็เหมือนแบบว่าแบบน้ำหนักไม่เคยถึงเจ็ดสิบตอนนี้ทะลุเจ็ดสิบไปเรียบร้อยแล้วครับ
เหมือนแพ้ท้องแทนหรือเปล่าก็ไม่รู้ค่ะค่ะ
เคยอยากกินอะไรแปลกๆอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ได้อยากแปลกแต่เหมือนหิวตลอดเหมือนกินข้าวเสร็จแล้วผ่านไปชั่วโมงหนึ่งเหมือนไม่เกิดอะไรขึ้น
ซึ่งมันไม่ใช่ปกติของพี่
ใช่ใช่ครับ
จริงๆมีอย่างเรื่องเพศอย่างเงี้ยหลายคนก็
ครับ
ลุ้นแต่ยังบอกไม่ได้แต่ว่า
เราจริงๆเราก็ลุ้นอยู่นะเราเราก็ยังเห็นไม่ชัดเราก็ยังไม่รู้
มีความคาดหวังอะไรไหมครับ
จริงๆได้หมดขอให้เป็นเด็กที่แข็งแรงก็พอครับ
แต่ละคนก็อยากรอลูกสาว
ครับ
ใช่ไหมมีมีคนแบบ request ว่าอยากเห็นลูกสาวพี่ต้าพี่กรณ์อะไรอย่างเงี้ย
ก็อันนี้ก็แล้วแต่ดวง
ดวงโชคชะตาฟ้าลิขิตไม่ว่าจะผู้หญิงผู้ชายเราก็ happy หมดเลยค่ะ
แต่ว่าครั้งนี้ก็คือ
ธรรมชาติ
แฝดหรือว่าลูกคนที่สองหรือลูกคนลูกคนแฝดครับอันนี้อันนี้อันนี้อยากรู้จริง
ๆอ่ะ
ให้ให้ให้คุณแม่ตอบ
จะมาหนึ่งหรือมาสอง
มาหนึ่งมาสอง
คุณแม่ตอบ
ไม่คุณกรณ์
โอ้ย
อันนี้คือมีพิรุธ
ไม่คุณกรณ์ตอบ
ก็ก็คิดว่าน่าจะหนึ่งครับ
ต้องกักด้วย
มีอะไร
คือจะบอกว่าครั้งนี้เราปรึกษาคุณหมอแต่ว่าเราไม่ได้ใช้วิธีการคุณหมอเขามาเองทำทำทำธรรมชาติใช่ค่ะคือตั้งใจว่าจะใช้วิธีการคุณหมอแต่ว่าบังเอิญบังเอิญเขาเลือกของเขาเองเขาจะมาเขาจะมาก่อน
แสดงว่าคุณพ่อก็ยืดได้ใช่ไหมคะครั้งนี้คุณพ่อก็ยืดได้
ยืดได้ครับใช่ครับ ได้เครดิตพ่อได้เครดิตครับ
ตอนแรกคือเราจะปรึกษาเพื่อจะ
มีปรึกษาแล้วเพราะว่าเราก็เตรียมตัวแล้วค่ะเพราะว่าเออถ้าเกิดไม่มาก็ด้วยอายุแล้วเราก็เตรียมตัวเก็บไข่อะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าบังเอิญบังเอิญด้วยการที่บำรุงแบบอาจจะบำรุงดีมากๆ <laughs> ช่วงนั้นบำรุงดีมากๆไม่ว่าจะยาจีนไม่ว่าจะแบบคุณกร
หลังนกกระเพาะปลาอะไรก็สารพัดทุกอย่างครับใช่ครับ
คือบำรุงจริงๆอะค่ะแล้วก็ก็ยังไม่ถึงเลิกที่ที่วางไว้เลยค่ะเขามาเองค่ะเขาเขาติดเอง
ขั้นตอนปฏิบัติการนี้เราแบบ บางคนไม่ใช่บางคนก็จะนับว่าใคร
ไม่ไม่นับครับนับนับนับและเครียดครับปล่อยตามธรรมชาติครับ นับ นับแล้วจะเหมือนไปไปสอบจะเครียดนิดนึงครับ
ภูมิใจไหมครับคุณกรณ์
ภูมิใจ
เออ
ก็คือจริงๆกวินตลกมากครับเพราะว่าตอนแรกพอเรารู้แล้วเนี่ยเราก็แบบค่อยบอกค่อยๆบอกเขาแบบ soft ๆอะไรเงี้ยก็ถามเขาว่ากวินอยากมีน้องไหมอะไรเงี้ยแล้วคำตอบแรกเขาบอกเขาไม่อยากมี ถามเพราะว่าอะไรบอกเขามีเพื่อนเยอะแล้ว ก็เลยบอกว่าแต่ถ้ากวินมีน้องเนี่ยกวินจะมีเหมือนพี่พัดพี่พิมพ์ตัวเล็กๆเอาไหมเขาบอกเอางั้นเอา ครับใช่ครับ
เขาเหมือนยังไม่เข้าใจอะค่ะแต่พอบอกว่าเหมือนพี่พัดพี่พิมพ์เขาเอาเลยเพราะว่าพี่พัดพี่พิมพ์เป็นพี่น้องเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เมื่อเอาน้องมา react กับท้องอะไรอย่างเงี้ยยังครับ
โอ้ยตลอดเวลาเลยค่ะตลอดเวลากวินจะแบบช่วงนี้กวินจะแบบ gentle แล้วก็จะมา kiss
ใช่
ตลอดเวลา kiss พุ่งมามีน้อง
kiss น้อง
ตัวเท่าไหร่แล้วน้องจะออกเมื่อไหร่อะไรอย่างเงี้ยเริ่มเขาจะเริ่มถามแล้วริต้าก็เริ่ม educate เขาเรื่องนี้ด้วยอะค่ะก็จะสอนเขาเรื่องแบบนี้ด้วยว่าน้องอยู่ในท้องนะแล้วก็มีเปิดรูปกวินตอนเด็กๆตอนที่อยู่ในท้องให้ดูอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ตอนนี้ริต้าต้องดูแลตัวเองยังไงบ้างคะ
ก็บำรุงจะบอกว่าคุณกรณ์จะแบบมีวิตามินมาตั้งแต่เช้าถึงเย็นก็จะดูแลริต้าแบบอย่างดีมากๆเลยค่ะคุณกรณ์ก็
ก็คือวิตามินสามมื้อหลัง
วิตามินอาหารบำรุงทุกสิ่งทุกอย่างนมเนื้อนมไข่อะค่ะคือจะมาหมดเลยแล้วก็จะจะอยากให้เมียแบบบำรุงอะไรอย่างเงี้ยค่ะให้เมียบำรุง
ได้ค่ะ
เราก็แบบ แต่ว่าจะไม่ worry เหมือนครั้งแรกเหมือนครั้งแรกเนี่ยคุณกรณ์จะคอยประคองกังวล
ค่ะ
ครั้งนี้ก็คือเต็มที่เลยอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
แล้วอย่างตัวพี่ริต้าเองรู้สึกว่ามันแบบมีอะไรเปลี่ยนไปไหมคะจากครั้งแรกอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ มีค่ะมีแต่ว่าคือความเข้าใจแล้วด้วยความที่ริต้าศึกษาใช่ไหมคะก็จะเข้าใจแล้วว่าคนท้องเนี่ยไม่ใช่คนป่วยนะสามารถทำนู่นนั่นนี่ได้โดยถ้าเกิดร่างกายเราแข็งแรงไม่ได้เป็นโรคอะไรเราก็ยังสามารถใช้ชีวิตได้ปกติแต่ก็ ระวังนิดนึงน้อยลงนิดนึงแค่นั้นเอง
ความตื่นเต้นตอนนี้มันระดับไหนคะทั้งคุณพ่อคุณแม่เลย
มากเลยค่ะมากๆเลยแล้วก็คือทุกครั้งที่ไปอัลตราซาวด์ก็จะตื่นเต้นก็จะแบบหน้าเหมือนใครอะไรอย่างเงี้ยขอให้คนนี้หน้าเหมือนริต้า
เพราะคนแรกมันเหมือนผมดิกไปแล้ว
ใช่ก็จะตื่นเต้นนะคะใช
อ่า
แล้วพี่กรณ์พี่กรณ์ดูแลเป็นพิเศษยังไงบ้าง
่
ก็จริงๆคือดูแลแต่สบายใจขึ้นเพราะจะบอกว่าจริงๆคนแรกเรามือใหม่ตอนกวินเนี่ยเราก็จะแบบมีความวิตกกังวลเยอะสมัยตอนกวินก็แบบขึ้นบันไดก็จะบอกเขาก้าวชิดก้าวชิดทีละขั้นแต่อันนี้คนนี้เราก็จะชิลขึ้นเพราะว่าเหมือนเราผ่านมาแล้วเราก็จะรู้ว่าจริงๆแล้วคือไม่ได้แบบว่าอันตรายขนาดนั้นอะไรประมาณอย่างเงี้ยครับ
แล้วภรรยาของเราก็สตรองมาก
ใช่ครับ
สตรองค่ะ
สตรองเขาก็ออกกำอย่างเขาก็ออกกำลังกายสม่ำเสมอคนคนนี้ก็ออกกำลังกายสม่ำเสมอ
อย่าง อย่างช่วงที่ผ่านมาไปหลายประเทศเนาะได้คิดไหมเอ๊ะประเทศอะไรนะ
อ่า
ไม่ไม่ได้คิดครับ
เป็น
เป็นน้องอะไรนะ
อะไรดีนะ
เป็นน้องอะไรดีนะ
ไม่ได้คิดครับ
แต่ตอนนี้คิดชื่อไว้เผื่อหรือยังครับ
ยังยังไม่ได้คิดชื่อเพราะว่ายังไม่รู้ว่าจะเกิดวันอะไรอะไรเงี้ยครับใช่ครับ
ค่ะ
แสดงว่าต้องดูฤกษ์ดูยาม
รอ
ต้องมีไหมคะ
ด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ใช่ครับใช่
ก็ดูเพศด้วย
ต้องดูแต่ของตอนกวินเลยแต่ก็ดูแต่ก็ไม่เกิดตรงวันนั้นก็เลยแอบห่วงนิดนึงค่ะก็เลยเดี๋ยวเดี๋ยว
ครับ ใช่ เดี๋ยวเตรียมไว้ก่อนแล้วไม่ได้ใช้ชื่อนั้น
เดี๋ยว ใช่
อืม
ลองดู
อืมคนมายินดีเยอะกันทีเดียวพี่กรณ์เออค่ะ
ค่ะ ใช่ต้องขอบพระคุณมากๆขอบพระคุณทุกคอมเมนต์ขอบทุก
ขอบคุณครับ
ขอบคุณทุก คำยินดีเลยค่ะ ประทับใจมากแล้วก็ปลื้มใจมากค่ะ
ค่ะคุณว่าไงคุณพ่อว่าไงบ้าง
ค่ะ
คุณพ่อก็ตื่นเต้นอ๋อก็บอกว่าเออคุณพ่อบอกว่าเออแบบรอมาตั้งนานอะไรเงี้ยจนในที่สุดก็คือแบบว่าได้ตามบอกว่าเหมือนกดดันน้อยไปเพราะว่าแบบว่าถ้ากดดันเนี่ยอาจจะมาเร็วกว่านี้
คะ <laughs> อ่า จ้ะ โอ้โห อ๋อ <laughs> จริงๆพี่กรณ์ตั้งตั้งไว้ว่าจะมีกี่คนดีอะไรเงี้ย
จริงๆไม่ได้ตั้งอะครับก็คือแบบว่าแต่ก็คืออยากอย่างน้อยให้เขามีพี่น้องหนึ่งคนอะไรเงี้ยแต่ท้ายหลังจากนี้ก็เดี๋ยวต้องดูอีกทีหนึ่งอะไร
อืม
ริต้าว่าไงคะ
เงี้ยครับ
ค่ะ
ถ้ามีสักคน
เรื่องอะไร
จำนวนดี
หนึ่ง
อ๋อจำนวนเหรอคะลิต้าว่าพอแล้วล่ะ
อ้าว
เห็นใจคนท้องเนาะ
พอแล้วค่ะ
อ่า
ค่ะ
มันเหนื่อยใช่ไหมครับพี่
มันอืมค่ะใช่ค่ะ
เออแต่อย่างเรื่องเรื่องรูปร่างที่ริต้าต้องดูแลเป็นพิเศษไหมคะช่วงช่วงที่เราต้องตั้งท้อง
แค่นี้แหละค่ะพอแล้ว คือลิต้าไม่ค่อยซีเรียสกับเรื่องเรื่องการกินหรืออะไรแต่ปล่อยเต็มที่เลยแล้วก็
จ้ะ
ค่ะ
อยากให้ลูกแข็งแรงที่สุดเลยค่ะก็บำรุงเต็มที่เลยค่ะ
เขาก็
ก็จะ
ขอโทษ
อวบๆบ้างอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เขาก็จะทำการบ้านเยอะว่าแต่ละช่วงไตรมาสแรกต้องทานอะไรเป็นพิเศษอะไรเงี้ยเขาก็จะทำการบ้านเยอะอันนี้ก็ต้องให้เครดิตคุณแม่ว่าเขาก็บำรุงเต็มที่ครับแต่เขาเป็นคนออกกำลังกายเยอะอยู่แล้วเพราะฉะนั้นก็คือเขาไม่ค่อยห่วง
จ้ะ ค่ะ เดี๋ยวคุณพ่อรับจบ
ครับ
คุณพ่อรับจบเอง
ใช่ครับ
อันนี้
มองมองมองภาพตัวเองเป็นคุณแม่คุณพ่อลูกสองไว้ยังไงบ้างคะ หลังจากนี้
ยังนึกภาพไม่ออกเลยเอาจริงๆนะคะยังยังนึกภาพไม่ออกเลยค่ะยังไม่ได้ ยังไม่ได้เตรียมอะไรมากมายเลยอะค่ะค่ะ
จะต้องแบบสองแขน
ก็เดี๋ยวต้องไปขอคำแนะนำจากเพื่อนๆบ้างอะไรอย่างเงี้ยว่าเป็นยังไงค่ะ
ต้องช่วยกันกระเตง
ช่วยกัน
แต่แต่แต่จะไม่เซอร์ไพรส์เป็นแฝดอะไรอย่างงี้แน่นอน
กลับมา
รอลุ้นรอลุ้น
เขาจะไปแตกตัวอย่างเงี้ย
ไม่เลย
ไม่ไม่มีค่ะไม่มีอันนี้อันนี้ไม่ได้
ครับ
แต่ว่าคนชมว่าเป็นคุณแม่ยังสวยอยู่
ขอบพระคุณมากค่ะขอบพระคุณมากๆค่ะ
อันนี้คาดว่า
พยายามดูแล
เบบีจะเราจะได้ลุงป้าน้าอาจะได้
เดือนไหน
ภายในปีนี้หรือว่าปีหน้าครับยังไง
ต้องต้องคลอดกำหนดคลอดเดือนไหนประมาณ
ก็
แย้มได้แค่ไหนเอ่ย
หรือว่าต้องรอสินแต่หรือว่า
ต้องรอ
ไม่ไม่ปลายปีนี้ก็ต้นปีหน้า
โอเค
อันนี้เข้าใจได้
ปีหน้าค่ะรอลุ้นอยู่ค่ะ
congratulation นะ
ขอบคุณมาก
ขอบคุณมากค่ะขอบคุณมากค่ะขอบคุณมากๆค่ะ
Welcome to Star Society.